นี่คือบรรยากาศตอนเช้าของที่นี่ครับ โป่งชมรมเพื่อน บริเวณรอบๆจะมีพื้นป่าและมีถนนลัดเลาะผ่านไปยังอำเภอปากช่องนะครับ และก็ปรากฏตัวของช้างหนุ่มรุ่นใหญ่ครับ นี่คือพลายดื้อนั่นเองครับ พลายดื้อขึ้นเขามานานแล้วนะครับ แอดมินเพิ่งมีโอกาสถ่ายได้ ตอนนี้กำลังเจรจาอยู่กับเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ นี่เป็นช้างหนุ่มรุ่นใหญ่นะครับ ที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน เป็นช้างที่หยิ่งและทรนงที่สุดในผืนป่าที่แอดมินเคยเห็นเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือมีความอันตรายเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นหากกลัวพายโย่แล้วก็พลายดื้อจัดว่าน่ากลัวมากกว่านะครับ แต่นิสัยของพลายดื้อเป็นบุคลิกที่หยิ่งและทรนงนะครับ ไม่สนใจใคร แต่ก็ไม่หลบให้ใครง่ายๆเช่นเดียวกัน ยังเป็นช้างป่าที่เป็นตำนานกล่าวขานมายาวนานนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โป่งชมรมเพื่อน ดูเหมือนว่ากำลังจะเดินตามโขงช้างนะครับ ช่วงนี้ช้างหนุ่มตกมันกันมากนะครับ ซึ่งมีทั้งพลายไทเกอร์ พลายตะแบกน้อย และก็พลายดื้อนะครับ ที่วนเวียนอยู่บริเวณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งตอนนี้พลายตะแบกน้อยก็อยู่ที่บริเวณผาตะแบกนะครับ ที่อยู่โป่งชมรมเพื่อนก็จะมีพลายดื้อและพลายไทเกอร์ แอดมินเองก็ยังไม่ได้ถ่ายพลายไทเกอร์นะครับ ก็เป็นช้างหนุ่มวัยรุ่นที่รูปงามเช่นเดียวกัน ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปตามชายป่านะครับ จุดนี้ก็สามารถเดินทะลุไปยังทุ่งกวางได้นะครับ แต่ก็เป็นระยะทางที่ไกลพอสมควร ตอนนี้โขลงช้างก็วนเวียนอยู่บริเวณรอบๆโป่งชมรมเพื่อนและทุ่งกวางครับ ช้างหนุ่มรุ่นใหญ่ที่เป็นตำนานนะครับ ยังมีงาที่ยาวและสวยงาม ตอนนี้เดินเข้าไปในป่าแล้วครับ นี่คือบริเวณรอบๆทุ่งหญ้าที่เรียกว่าโป่งชมรมเพื่อนนะครับ เป็นบรรยากาศในตอนเช้า มีเสียงนกร้อง และมีเสียงชะนีร้องเรียกกันระหว่างป่าทั้งสอง ดังก้องป่ากันเลยทีเดียวครับ